สวัสดีค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะสำหรับ ฮานอยปกติของเรานะคะ เมื่อวานนี้นะคะ พิกัดบน3ตัวนะคะ ก็ เข้านะคะ เข้าไปที่6นะคะ เข้าไปที่6ผลรางวัลก็คือ3 7 6ล่าง3 6นะคะ แหม ให้บนมาล่างนะคะ ท่านแต่ถ้าท่านใดเอาไปรูดทั้งบนทั้งล่างก็จะได้นะคะ จะได้ล่างนะ แต่ถ้าท่านใดเอาวินนี้นะคะ จะได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ มันชอบขัดแย้งกับ พิกัดเรานะคะ ให้บนมาล่างนะคะ วันนี้ก็ให้ พิกัดบนนะคะ3ตัวนะคะ ให้8 9 0นะคะ พิกัดบนของเรานะคะ เอาไปรูดนะคะ รูดบนอย่างเดียวนะคะ คือ8 9 0นะคะ ทีนี้ว่า เด่น2ตัวนะคะ อันนี้ ใบเฟิร์นขอเปลี่ยนพิกัดนะคะ เป็นเด่น2ตัวบนล่างนะคะ เพราะว่าเมื่อวานมันกระโดดลงล่างไปแล้วนะคะ ผลรางวัลก็คือ3 7 6มันไปอยู่หลักร้อยนะคะ มันไปอยู่หลักร้อยแล้วนะคะ แต่ก็ไม่แน่วันนี้มันอาจจะมาบนอีกก็เป็นไปได้นะคะ ก็ดูแนวทางไป แต่ว่าถ้าท่านใดรูด2ตัวนะคะ ก็เอาไปรูดบนล่าง กันไว้ดีกว่านะคะ กันดูแนวทางมันไปก่อน ส่วนวินนะคะ วินก็จะมี5ตัวนะคะ มี8มี3มี0มี6มี7นะคะ เอาไปจับกันให้ครบนะคะ83 80 86 87 30 36 37 06 07 67นะคะ แล้วก็อย่าลืมตัวเบิ้ลมันด้วยนะคะ ก็คือ88 33 00 66 77นะคะ ตัววินวันนี้ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่ต้องไป โฟกัสมากก็ได้นะคะวินนะคะ ไม่แน่ใจเท่าไหร่วันนี้ พิกัดบนของเราก็ยังเดินต่อนะคะ มันก็ยังเดินต่อนะคะ พิกัดบนเอาไปรูดบนอย่างเดียวนะคะ3ตัวนี้เอาไปรูดบนอย่างเดียวนะคะ คือ19ประตูรูดบนนะคะ ส่วน เด่น2ตัวนี้นะคะ ก็คือบนล่างนะคะ19ประตูบนล่างนะคะ วิน5ตัวนะคะก็อย่าลืมตัวเบิ้ลมาด้วยนะคะ ก็ให้เลือกแนวทางเอานะคะว่าท่านจะชอบ แนวทางไหนนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็เป็นเพียงสถิติแล้วก็แนวทางนะคะไม่ได้มาสนับสนุนให้ท่านเล่นการพนันใดๆนะคะ ก็ ที่พูดไปก็เพียงแนวทางนะคะไม่ได้ นำพาท่านมาติดการพนันติดหวยนะคะ แนวทางเท่านั้น นำไปใช้ก็ให้ระมัดระวังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีจากตัวเลข ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะสวัสดีนะคะ